แม่นี่หนูกำลังออกรายการแม่เข้าซีนได้ไงคะ ก็มึงไม่เขียนป้ายไว้อะ มึงเอาไปด้วยนะ
เฮีย งาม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 
ลาบจ้า
อืม ทักทายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณโจ้ comeback นะคะ ถามสิว่าคลิปนั้น on หรือยัง
เออ
ยังไม่เริ่มตัดเลย
มันนานมากเลยนะ
<laughs> กลับไปดูก็แบบเมื่อไหร่กูจะตัดสักทีว่าอะไรอ่ะ
<laughs> จนตอนนี้ผมยาวแล้วเนี่ย
<laughs> ดูสิเนี่ยความยาวอ่ะเออมัดรวบตึงแล้วเราด้วยซ้ำจนจะต้องไปทำอะไรนะครับ
ผมยาวแล้วเนี่ย เออ
อยากจะไปดาดแล้วอีกรอบนะคะ
หรือว่าจะอยากจะไปดัดอืม
ซึ่งผมกูยังจากคลิปที่แล้วเท่าเดิม
ไม่ได้ดัดผมนะ
<laughs> โดน โดนก้อนผม
ดัดจริต
ว้ายโดน
ไม่ได้ดัดผมดัดจริต <laughs> หรือไม่อีกสักพักก็ไปดัดสันดาน
แรงมาก
เออตัวเองนะ
อ่ะวันนี้อยู่ที่ร้านของพี่สาวที่สนิทกันนะคะเขาเป็นนักข่าวสมัยก่อนก็คือแบบวิ่งข่าวแล้วเจอกันอะไรอย่างนี้เนาะตอนนี้นั้นก็มีกิจการแบบเสริม ซึ่งเสริมนั้นรวยกว่าอาชีพหลัก คือเปิด
ก็เลยออกจากอาชีพหลักมาเอายัง
ยังไม่ออกยังไม่ออกอันนี้ก็คือแบบมาเปิดแบบร้านส้มตำนะคะ ที่สมุทรสงครามตรงนี้เขาเรียกว่า อินจันอะตรงอนุสาวรีย์อินจันอยู่ตรงข้ามแบบตรงข้ามพอดีเลยปักหมุดมาได้อินจันตำแซบชื่อพี่ฝนวันนี้นางบอกว่านางไม่พร้อมด้วย อะไรหลาย ๆ อย่าง ทั้งเบ้าหน้า น้ำท่ายังไม่อาบ แล้วก็ที่สำคัญเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง <laughs> ก็เลยอ่ะไม่พร้อมรับแขกแต่ว่าวันเนี้ย
จะใช้อาหารมารับแขกแทน
อ่าซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งนั่นก็คือหนึ่งลาบหมูมาแล้วนะเกณฑ์
ลาบจ้า หอมมากเลยอ่ะ
เออ
หอมหอมหอม
สุด ๆ มาถึงร้านส้มตำมันก็ต้องมีส้มตำปลาร้าก่อนจะมาตรงเนี้ยเปิด
ส้มตำจ้ะ
Facebook เจอ Facebook พี่ฝนต้มปลาร้าอยู่ ซึ่งวันเนี้ย
อืม
เราจะได้กินปลาร้าที่เขาต้มเองแบบแบบใหม่ๆ แล้วมันหอมมากๆ ไม่เห็นหน้าแม่ค้าเพราะว่าวันนี้แม่ค้าไม่พร้อมออกสื่อ แต่เราจะได้เห็นกระบวนการทำนะคะ ที่แบบว่า
หรือไม่หรือไม่ก็ถ่ายแล้วก็เซ็นเซอร์หน้าเอาปิดไว้
เซ็นเซอร์หน้าเลยเหรอ
<laughs> โหดไปไหมโหดไปวะ
ค่อนข้าง <laughs> ค่อนข้าง อ่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเอ่ออาหารหน้าตาน่าทานของอินจันตำแซ่บกันค่ะ
ส่งไหมคะ
เอาได้แล้วแต่จะใส่กี่เม็ดใส่มาเลย ใส่มาแบบให้ดับเพลิงมันร้องอ่ะแบบ
มา
มาแล้วไปไหมแล้ว
เห็นไหม
โอ้ โห โอ้ยอย่าเห็นหน้านะอะ
อย่าค่ะ ไม่อยากให้เห็นหน้าคือแบบหน้าปวกอยู่ค่ะ
<laughs> บอกไปสิว่าหน้าปวกแต่มีผัวแล้วนะเว้ยเงี้ย
นี่ปวกก็สวยเว้ย
เออ
แค่เป็นแม่ค้าช่วงนี้ไม่ว่างแต่งหน้า
เออเออเออ แต่รูปที่ออกใน Facebook อ่ะ
อืม
มันคนละแบบเลยนะ
คืออะไรวะ
กับที่เห็นอยู่ตอนเนี้ย <laughs> แปลว่า เอ ไอ มันพัฒนาไปไกลมากยังไงล่ะ
มึง กูก็ปล่อยเนื้อปล่อยตัวไง
<laughs> เราจะคุยกันแบบโหมดใบ้แบบไม่ให้เห็นหน้านะคะให้เห็นแต่เสียงเอาขึ้นภาพประกอบสวยๆจาก
ไม่ได้นะคะ
Facebook ค่ะ
ค่ะ
<laughs> หันกลับมาที่
ปลาร้าเราทำเองนะคะ อินจันตำแซ่บ
สุดๆก็คือมาทัน
ดูค่ะ
ทันตอนที่เขาไอ้นี่พอดีเลยอะต้มปลาร้าแบบใหม่ๆเลยโอ้โห
จริงไหมคะ อืมอืม
ทำไมต้องต้มเองอ่ะทำไมต้องต้มปลาร้าเองอ่ะ
นัวค่ะค่ะ ก็ทำเองรสชาติมันได้ดั่งใจมากกว่าเพราะว่าซื้อเอาแล้วบางครั้งมาตำแล้วมัน
เออ
มันไม่นัว บางครั้งก็หวานไปบางครั้งก็เค็มเค็ม
ขัดใจใช่ไหม
คือใช่
มันไม่ได้หมายความว่าแบบได้ปลาร้าจากเจ้าดังๆอร่อยๆแล้วมันจะกินได้เลยถูกปะ
ใช่ดังๆมันก็รู้สึกว่า มัน มันก็ไม่ใช่สไตล์ของอินจันตำแซบอะค่ะอินจันตำแซบนี่คือน้องสะใภ้เนี่ยเป็นคนบุรีรัมย์เขาก็สอนในเรื่องของการตำส้มตำ
เออ อืม หืมปู
เอ้ยการทำปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เออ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 
นี่ค่ะนี่ค่ะ
โอ้ย
แซ่บ คุณน้องนี่ชอบรสชาติของคุณพี่เลยใช่ไหมคะ
เออ
คุณคุณยูกินแบบไหนอะคะคุณยูบอกพี่ได้นะคะ
กินแบบ
ปกติก็ไม่ได้เรียกเขาว่าคุณยูหรอกนะคะ
<laughs> ไม่ได้อียูด้วยซ้ำอ่ะ <laughs> โอ้ยอร่อย
ยัง
ไม่เอาจริงๆปลาร้ามันหอมมากเลยอ่ะรอบหน้ามาต้องเปิดตัวละ
โอเคค่ะ
อืมเสียงปริศนา แม่ค้าที่ชื่อฝนคนนั้นเป็นใคร
ไม่รู้ค่ะคนนั้นก็เป็นดารา
ให้ทุกคนนะคะ เอ่อเดาใบหน้าออกมาคุณอาจจะเลือกใช้การ skill การวาดภาพหรือจะเป็นการให้ เอ ไอ ช่วยนะคะว่า
ไปดูตามเพจได้ค่ะอาจจะเป็นแบบจริงๆก็ไม่ได้หลอกลวงนะคะ
เอออ่ะถ้าถ้าต้องเดาแบบโครงหน้าด้วย ChatGPT จะต้องใส่คำสำคัญว่า
สวยมาก
คำเดียวเลยเหรอ
พอแล้วค่ะ
มันขั้นสุด หูย เด้
อ่ะ อ่ะ ให้น้องไปคุกเอาเลยค่ะ
มัน มึงกุ้งยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลย โคตรจะเลียว
ไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้โห แก ตอแหลมากใช่ปะ มีแต่คนชมมา ว้าวมาแล้ว โหโจ้
อันนี้คืออะไรจ๊ะอื
ตำกุ้งสด
ม
สดไม่สดก็ดูที่น้ำแข็งสิคะมันยังเป็นเกล็ดอยู่เลยด้วยซ้ำเป็นกุ้งเกล็ดน้ำแข็งนะคะป๊าบแล้วเดี๋ยวเราต้องมานั่งซั่วเองโจ้อันเนี้ย
ลา
แม่คะ มันจะไปชิมมาข้างหลัง
อืม
ปลาร้าหอมชิบหายหอมแบบหอมตีขึ้นจมูกเลยอะ เป็นไง
อืม
โอ
หอมหอมห้อม
อืมคนน่ากินเลย
มา
มันจะรออีกอย่างหนึ่งไหมหรือว่าเอาเลยเราค่อยไก่ทอดโอ้ยเอาใหม่สิยังไงสิไม่รอหรอก
เอาเลยสิจ๊ะ เอาเลยเอาเลยสิจ๊ะ ไม่รอจ้ะ อะไรมาก่อนก็กินก่อน
บ้าบอสุดๆด้วยอีเหี้ยร้อน
เส้นเล็กก็คือแบบเหนียวหนึบมาก
เนาะข้างล่างอ่ะ
เส้นเล็ก
เออ
ลาบจ้า
อืม วู้ คือยางาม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  อืมอร่อย
ไงฉันจะมาละ
เหงื่อใช่ไหม
คือรสชาติแบบดีมาก
เนาะ
ถ้าแบบว่าใครชอบกินเผ็ดอ่ะ คิดว่าน่าจะต้องชอบ
อืมอ่ะให้เพื่อน แม่บอกว่าให้เอาพัดลมตัวดำมาเปิดทุกคนดูไซส์มันนะมันเท่าตัวฉันเลยเว้ย
เปิดเลยเปิดเลย
เนี่ยเหรอ
เออ
ใหญ่มากเลยอ่ะเท่าตัวฉันเลยแก เอาไว้ดับเพลิงของพวกเรานะครับ
โอ้ยนั่งเหงื่อแตกไล่เลย เธอเลย คนเหงื่อแตกเลย ลม
บ้านเรามาจากไหหลำและยี่นี่ซัวเถาไงมันก็จะไม่ค่อยชินกับ
ตายแล้วน้องพี่ขอโทษนะ ตายแล้ว
<laughs> ไง
ไม่
เนี่ย
หน้าเราไม่เหมาะอยู่เมืองไทย
จริง คือแบบพ่อแม่พามาเกิดผิดที่อ่ะได้ข่าวว่าต่อยมวยด้วยนี่
ต่อยค่ะชอบ
มาก
ได้ไปต่อยใครในสนามจริงหรือยัง
อยากจะต่อย
น่าอาจจะต่อยแถวๆเนี้ย
<laughs> ต่อยกู <laughs> จะเรียกใครก่อนแล้วบางส่วนเถากับส่วนเจือน
ต่อยแกสองคน
ฉันว่าน่าจะเป็นด้านนู้น
ทั้งคู่ค่ะ
<laughs> ให้กูเป็นแบบว่าไอ้เป็นเป้าล่อเออ
กินยังเหงื่อแตกเลยอ่ะ เออที่หลังมาโทรมาถามพี่ก็อย่างเงี้ยแหละ
โทรโทรตลอด <laughs> แต่ผลลัพธ์ที่ได้เป็นยังไงไม่รู้
ปิดค่ะ เดี๋ยวเลยอ่ะ
ให้กำลังใจคนทำมาหากินอยู่นี้เลยดิก็แบบเออมาสู้ๆจริงๆถ้ามันมีหน้าได้มันคงจะดีมากเลยอ่ะ
ยุคนี้มันแบบ หากินยากเออพี่ พอดีพี่หน้าเงือกอะตอนนี้ค่ะน้องเป็นแม่ครัว
<laughs> เดี๋ยวใส่เป็นแบบเป็นตุ๊กตาไว้นะ
คือ เอาเอารูปฉันได้ไหม
เออเอารูปขึ้นเออเอารูปขึ้นอืม
โอ้ไทยอิน
อ่ะเอาไว้ตรงนี้
เอา
<laughs> อ่ะพี่ฝนมาอยู่ตรงนี้นะคะอ่ะตั้งไว้
กูขึ้นไปอาบน้ำก่อนได้ไหม
เป็นเหมือน standee สวัสดีค่ะพี่ฝนอ่ะมา
ได้ยังไม่ได้เดี๋ยวมืดไปตาม
เอา
เดี๋ยวก่อนแม่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่นี่หนูกำลังออกรายการแม่เข้าซีนได้ไงคะ ก็มึงไม่เขียนป้ายไว้อะ มึงเอาไปด้วยนะ
แล้วเมื่อกี้ก็อวยพรนะนะไม่พวกมึงปากจัดกัน บ๊ายบายแล้วทุกคนอร่อยมากมากินกินตำตำแซ่บค่ะไปเมาส์ต่อก่อน